Crazy monsters, angry gods.
You will be destroyed.
This is bigger than the ancestors. Bigger than us. The entire ocean is counting on us.
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพบกันอีกแล้ว ในช่องรีวิวหนังคนรักหนังวันนี้ผมจะมารีวิว Moana 2 ก่อนจะไปรีวิวผมก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับงั้น เราไปเริ่มกันเลย แอนิเมชันฮิตพอประมาณของดิสนีย์ในปี 2016 ได้กลับมาเป็นสินทรัพย์ที่ดิสนีย์มองเห็นช่องทางสร้างรายได้อีกครั้งแม้เริ่มต้น Moana 2 ถูกพัฒนาเป็นแอนิเมชันภาคต่อเพื่อเอาลง Disney Plus ในปี 2020 แต่สุดท้ายดิสนีย์ก็เลือกนำมาลงโรงฉายในปี 2024 นี้ และยังมีโครงการสร้าง Moana เป็นหนัง live action โดยมีดเวนจอห์นสันกลับมารับบทเมาอีที่เขาให้เสียงพากย์ไว้ โดยวางกำหนดฉายไว้ในปี 2026 เรื่องราวใน Moana 2 ที่คราวนี้โมอาน่าพากย์โดยอาลีอิคราวันโยเจ้าหญิงนักสัญจรในฐานะว่า ที่หัวหน้าเผ่าโมทูนุยได้เลิกเดินทางข้ามมหาสมุทรอีกครั้ง เพื่อแก้คำสาปของนาโลเทพผู้เกลียดมนุษย์เข้าไส้ โดยมีโมนี่พากย์โดยโฮลาไลชุงหนุ่มล่ำศิลปินประจำเกาะโมทูนุย เคเล พากย์โดยเดวิดเฟน และอื่นๆอีกด้วย ต้องบอกว่านอกจากทีมพากย์ตัวละครหลักแล้ว ทีมงานเบื้องหลังใน Moana 2 ส่วนใหญ่แทบจะเป็นทีมใหม่หมดจดตั้งแต่ทีมกำกับ และเขียนบทภาพยนตร์ และเป็นนบทภาพยนตร์นี่ และที่เหมือนทำหัวใจของความเป็นโมอาน่าดูจืดจางไปหน่อย เพราะหากเราย้อนกลับไปดูหนังภาคแรก เราจะพบหัวใจของเรื่องราวที่ผู้ชมเชื่อมโยงได้ทั้งการพิสูจน์ตัวเองต่อครอบครัวของโมอาน่าการเรียกคืนความเชื่อมั่นของเมาอีก หรือกระทั่งมุกตลกที่หนังไว้เล่นรายทางก็เรียก เสียงหัวเราะให้ผู้ชมได้สิ่งที่น่าเสียดายมากสำหรับบทภาพยนตร์ต่อของ Moana 2 คือการที่มันวางเรื่องราวหลักไว้เพียงภารกิจหรือ quest ของฮีโร่ที่โมอาน่าจะต้องไปปฏิบัติมันให้สำเร็จ เพื่อรองรับฉากแอคชั่นอลังการ และขายในสิ่งที่หนังดิสนีย์ขายได้คือความน่ารักของคาแรคเตอร์เจ้าหมูพัว หรือความกวนของเจ้าไก่เฮเฮรวมถึงฉากแอคชั่นน่าตื่นตากับเจ้านักมะพร้าวตัวจิ๋วคากาโมราแต่กับคาแรคเตอร์ใหม่ๆทั้งโมนี่ เคเลและโลโทยังรู้สึกว่ามีบทบาทกับเรื่องราวน้อยไปหน่อย แม้จะมีซีนดีๆของโลโทที่คราวนี้โรสมาทาฟิโอ ได้โอกาสโชว์การแรปได้น่าประทับใจนอกจากงานบทภาพยนตร์แล้วอีกส่วนที่รู้สึกได้เลยคืองานกำกับ และตัดต่อของหนังที่ดูรวบรัดตัดตอนกว่าหนังภาคแรกแล้วกับเราดูหนังใน speed ซึ่งข้อดีคือหนังแทบจะไร้ความเอื่อยเฉยและเดินเรื่องเร็วเข้าซีนน่าตื่นเต้นเร็ว แต่อย่างที่บอกว่ามันก็ทำให้เสน่ห์ของดราม่าในหนังลดทอนลงไป ซึ่งหนังภาคนี้พยายามพูดถึงการกล้าลองอะไรใหม่ๆ แต่หนังก็ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้เราซึมซับสารที่มันต้องการจะสื่อได้มากพอ งานพากย์เสียงโดยภาพรวมสำหรับเสียงภาษาอังกฤษ นักแสดงทั้งอาลีอิคราวันโยกับเดเวนจอห์นสันยังคงทำหน้าที่ได้ดีเช่นเดิม และเหมือนหนังให้ airtime กับคาแรคเตอร์เมาอีเยอะเป็นพิเศษเสียด้วย หนังภาคนี้เราเลยได้ยินเสียงจอห์นสันทั้งพากย์แบบขี้เล่น และร้องเพลงกันแบบจัดเต็ม ซึ่งแฟนของพี่หินเดอะร็อกคงถูกใจไม่น้อยเลย ส่วนงานเพลงประกอบต้องยอมรับว่าเพลงในหนังแทบไม่มีเพลงติดหูสักเท่าไหร่ และเพลงส่วนใหญ่ก็มีฟังก์ชัน เพื่อเป็นเพลงคั่นเรื่องราวมากกว่าบอกความรู้สึก และช่วยในการเล่าเรื่อง ซึ่งส่วนหนึ่งน่าจะมาจากทีมทำเพลงใหม่ที่ไร้เงาของลินมานูเอลมิแรนดา ที่เคยแต่งเพลงให้หนังภาคแรกจนทำให้ภาพรวมของเพลงนำภาพยนตร์ หรือ Original Song ในหนังเป็นเพลงที่ฟังผ่านประกอบหนัง ภาพรวมแล้วข้อเสียมากมายตามที่ยกมา แต่ถ้าถามว่ามันมีผลทำให้ความสนุกของหนังลดลงไหมก็ต้องบอกว่า มันยังคงตอบโจทย์ความบันเทิงสำหรับครอบครัวไร้พิษภัยเด็กๆ จะ enjoy กับภาพและเสียงของหนังได้ไม่ต่างจากหนังภาคแรกแน่นอนครับ โดย Moana 2 ก็ยังเป็นหนังครอบครัวที่เหมาะจะไปดูกันในวันหยุดอย่างไม่ต้องสงสัยบันเทิงแบบง่ายๆเพลง เพราะไม่มีพิษมีภัยภาพก็สวยตาแตกเหมาะควรอย่างยิ่งที่จะดูใน IMAX เพื่อให้ได้การผจญภัยบนท้องทะเลและสีสันงดงามอย่างเต็มตา แต่ก็อย่างที่บอกช่วงท้ายมีแสงกระพริบทีจนอาจต้องระวังกันให้ดีครับ สำหรับคะแนนผมใช้ไว้ที่ 6.8 เต็ม 10 ก่อนจะจากกันไปผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับ งั้นผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ